สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการ ถอดสวิตช์แผงควบคุมแอร์ของ โตโยต้า ไมตี้ X นะครับ สำหรับ แผงสวิตช์ของ โตโยต้า นะครับ ก็จะเป็นแบบคันโยก ซึ่งที่ปลายคันโยกก็จะมีสายเคเบิลนะครับ สอดเข้าไปที่ ไม่ว่าจะเป็น เทอร์โมสตัทหรือ ช่องปิดเปิดรับลมนะครับ ซึ่งการถอดก็จะ มีการมีความยุ่งยาก มากกว่าของ tfr นะครับ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ให้เกียรติแนะนำมานะครับช่างอ้วนก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ถอดชุดแผงสวิตช์ control ควบคุมแอร์กันเลยครับ เริ่มจากถอดแผงแผงกาดใต้พวงมาลัยก่อนนะครับ ซึ่งที่แผงกาดก็จะมี สกรูยึดอยู่ สองสองข้างนะครับ แล้วก็มี เป็น น็อตเบอร์สิบอยู่ตัวหนึ่งอยู่ด้านล่าง จากนั้นก็ถอด กาด กาดครอบชุดหน้าปัดนะครับ ก็จะมีสกรูยึดอยู่ ด้านบนสองตัวแล้วก็ที่ ใต้ สวิตช์กุญแจอีกจุดหนึ่ง และที่แผงสวิตช์ควบคุมแอร์อีกจุดหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ถอด ถอดช่องเก็บของนะครับ ช่องเก็บของนี้เราก็ต้องถอดออกมาทั้งทั้งแผงเลยนะครับ ก็จะมีเบอร์ น็อตเบอร์สิบอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งแล้วก็เปิดช่องเก็บของมาก็จะมีสกรูยึด แล้วก็ที่ ด้านล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ครับจากนั้นเราก็ทำการถอดเปลี่ยน ตัวนี้จะเป็นสวิตซ์พัดลมนะครับ นี่เป็นสวิตซ์พัดลม ตัวนี้จะเป็นขาโยกเพื่อปิดเปิด แผ่นบังคับที่ทางลมนะครับ เป็นแผ่นรับลมภายนอกนะครับ แค่นี้นะครับแผงของ ไมตี้ X ตอนนี้ก็มี ขั้วไหม้ ไป ร้อน ครับสำหรับ เทอร์โมสตัตของ ไมตี้ X นะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีสายสายมาดึงเขี่ย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะนำเสนอเฉพาะ วิธีการถอดชุดสวิตช์นะครับ วิธีใส่ก็สอด สอดชุดสายเคเบิลเข้าไปก่อน ใส่สายไฟ เช็คปลายสายให้ดีนะครับตัวไหนเป็นของเทอร์โมสตัตตัวไหนเป็นของ ปิดเปิดช่องรับลมนะครับ ทดสอบการดึง ปรับเทอร์โมสตัต ทดสอบดึงให้สุดนะครับ ก่อนอื่นต้องทดสอบสวิตช์ก่อนนะครับ ทดสอบการทำงานของ ชุดสวิตช์ชุดแอร์ เผื่อมีปัญหาการผิดพลาดนะครับแล้วก็จะได้ แก้ไขได้ทันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ